สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระครับนะฮะ <coughs> เราก็ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะ มีครบเลยนะครับนะ ก็แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนี่ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แล้วก็มีภาพ <coughs> ภาคพิเศษ วันเสาร์หนึ่งทุ่มนะครับ สิบเก้านาฬิกาแล้วก็วันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกา ที่เราจะมีรายการอะไรต่างๆให้มัน เพิ่มสาระให้มันเยอะขึ้นนะครับในเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ <coughs> ส่วนวันนี้เนี่ย ประชาชนหรือว่ารัฐบาลใครก็ดีกังวล กังวลม็อบที่จะมาวันที่ สิบสี่ ตุลานี่แหละนะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือไม่เพราะว่า ฝ่ายม็อบนะครับเขา ประกาศแล้วครับ จะ ระดมคน หนึ่งล้านครับ มาเปลี่ยนรัฐบาลนะครับ แล้วก็มีผลกระทบกับสถาบันด้วยนะ เพราะว่าเขาพูดอย่างนั้น ตอนนี้ผมจะบอกให้ฟังนะครับนะฮะ เอ่อการที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบ้านเมืองนะครับต้องศึกษาเยอะ อย่าเอามุกเก่าๆมาใช้ว่า อาถรรพ์ สิบสี่ ตุลานะฮะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับนะ เออเมื่อสมัยรัชกาลที่เก้าครับ เราก็จะมีเหตุการณ์เดือนตุลาเยอะมาก เขาเลยตั้งชื่อว่าเป็นอาถรรพ์เดือนตุลา แต่อาถรรพ์นั้นหมดไปแล้วครับ หมดไปแล้วครับหมดยังไงแล้วครับอ้าววันนี้จะมาวิเคราะห์ดวงเมืองให้ฟัง เพราะว่าดวงเมืองนี่ครับมันจะเกี่ยวข้องกับสถาบันนะฮะ เกี่ยวข้องสถาบันสถาบันก็จะเกี่ยวกับรัฐบาล นายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศนะครับโดยที่ฝ่ายเขาเรียกอะไร ฝ่าย สถาบันอ่ะหมายถึงว่ากษัตริย์เป็นคนแต่งตั้ง นะแต่งตั้งรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นครม.อะไรต่างๆเนี่ยฮะมันเลยผูกพันกันนะครับ ตรงนี้แหละ คือดวงเมืองเนี่ยเมื่อ ตั้ง กรุงเทพตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า สองพันสอง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสิบค่ำเดือนหก ปีขานครับ คนไม่ได้ศึกษากันตรงนี้ครับไปดูดวงประชาธิปไตยบ้างอันนี้มันเป็นดวงดวงกรุงเทพอะเพราะยังไม่ย้ายดวงเมืองกันนะ มันยังไงครับมันอย่างนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์เป็นคนวางวางวางฤกษ์นะวางฤกษ์ดวงเมืองเสาหลักเมืองนี่แหละ เขาเอาอาทิตย์เด่นครับเป็นมหาอุดนะฮะเป็นมหาอุด เสร็จแล้ว ดวงเมืองที่มันมีปัญหาก็คือว่า ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสหมายถึงรัฐบาลนะฮะ อยู่ในราศี ธนูครับเป็นเกษตร แล้วก็มีพลูโตอยู่ด้วยนะครับตนุรักษ์ ก็ทำมุมโอเคครับทำมุมตีโกนี่ก็ถือว่า คู่ธาตุส่งเสริมกันดีแต่ประเด็นก็คือว่าถูกเสาเบียนครับ เสาตัวนี้คือตัวทุกตัวโทษนี่แหละครับมันมาเบียนพระรหัส เสร็จแล้วมันมีดาวมฤตยูเล็งเสริมมาด้วยที่ราศีเมถุน ตอนนี้เรามาดูว่ามันอย่างนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับอ่านี่แหละครับมันจะบอกให้ฟัง ถ้าเรานับนะฮะ นับ อาอาทิตย์นะครับ อาทิตย์เนี่ยเป็นตนุรักษ์นะฮะอาทิตย์นี่นะฮะเป็นตนุรักษ์ เป็นมหาอุดกษัตริย์ยิ่งใหญ่ เสร็จแล้วมานับที่ ราศีสิงห์ ตนุกดุภาษาชาพันธุปุตตะ มาตกภพปุตตะคือหมายถึงว่า เด็กเยาวชนหรือวัยรุ่นนะครับนะฮะ อยู่ในราศีธนูครับนะฮะ ตรงนี้แหละครับ หมายถึงว่าประเทศนี้ เด็กเยาวชนนะฮะผู้อ่อนวัย นักศึกษา จะเป็นปัญหา นะจะเป็นปัญหา ประเด็นก็คือว่า เอาดวงเมืองก่อนเกี่ยวกับสถาบันนะครับสถาบันเนี่ย ถ้าลองมีกษัตริย์นะครับที่พระชนมายุน้อย นะฮะก่อนที่บรรลุติภาวะขึ้นมาครองราชย์เนี่ย มักจะมีปัญหา มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเมืองครับนะ รัชกาลที่ห้าครับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับนะฮะท่านขึ้นครองราชย์อายุสิบห้า พรรษาครับพระชนมายุนะฮะ ยังอ่อนเยาว์ตอนนั้นป่วยป่วยอยู่ด้วย เสร็จแล้วมีปัญหาไหมครับมีปัญหารอบด้านเลย เรามีการรบตลอดเลยนะครับนะแล้วก็มีการสูญเสีย แผ่นดินนะฮะ ให้กับฝรั่งเศสครับ รัชกาลที่ห้านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าทรงพระเยาว์ไง เพราะว่าไม่ได้ถ้าพระเยาว์เพราะมันจะโดนเสากวนเนี่ยเสร็จแล้วมานี่ยุครัชกาลที่แปด นะครับ รัชกาลที่แปดเนี่ยขึ้นครองราชย์ ยังทรงพระเยาว์อยู่เหมือนกันนะฮะ ยังไม่บรรลุติภาวะนะครับนะฮะ ก็มีปัญหาบ้านเมืองครับมาโดนเลยครับโดนเข้าเข้าญี่ปุ่นพอดีเลย สงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศถูกญี่ปุ่นถล่มยับเลยนะฮะ ถล่มยับเลยเลยครับนะแต่เนี่ยก็พระองค์ก็ยังถูกลอบปลงพระชน เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าขึ้นครองราชย์ทรงพระเยาว์ เสร็จแล้วมารัชกาลที่เก้า นะครับ รัชกาลที่เก้านี่ก็ขึ้นครองราชย์ พระชนมายุ สิบเก้าพรรษาครับ พอขึ้นครองราชย์ปั๊บเนี่ยก็ยังต้องไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ก็ไปประสบอุบัติเหตุครับที่ในยุโรป รถชนกันนะครับทำให้ พระเนตรด้านขวาเนี่ย สาหัสนะครับพิการไปนะฮะเนี่ยเสร็จแล้ว พอพระองค์ขึ้นครองราชย์เนี่ย ก็จะมีเหตุการณ์เยอะนะฮะเหตุการณ์เยอะนะมีอะไรครับเดือนตุลานะฮะมีนักศึกษาต่างๆมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เราก็มาดูอีก ที่มันเกิดเหตุ สิบสี่ ตุลาเมื่อปี สองห้าหนึ่งหกนะ อันนี้เปลี่ยนแปลงใหญ่เลยนะ คือในดวงเนี่ยมันมีปฏิวัติสองครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นะนั่นดวงประชาธิปไตย เสร็จแล้วเนี่ยดวงเมืองเนี่ยมันตัวใหญ่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นแล้วครับอ้าว ในราศีธนูนะครับนะฮะ ราศีธนูหมายถึงว่าม็อบเยาวชนม็อบนักศึกษาเนี่ยนะฮะ อยู่ในราศีธนู ดาวพฤหัสเจ้าของราศีนะฮะเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก นะครับ ไปอยู่ในราศีมังกรครับเป็นยังไงครับ เป็นนิดครับ หมดกำลังเลยรัฐบาลอ่อนแอแล้วหมดแล้วหมดสภาพแล้วเสร็จแล้วยังมีดาวราหูมากุมอยู่ด้วยกุมราศีธนูนะครับ เสร็จแล้วมีเสาเล็งด้วย มฤตยูอยู่กลางฟ้าด้วยการเลยกลายเป็นมุมกากบาทครับ เนี่ยมันเลยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอามฤตยูไปกุมดาวอาทิตย์นะในภพกัมมะนะครับของ ราศีธนู ตรงนี้แหละครับมันจึงเป็นเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เมื่อ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก แต่ณวันนี้ไม่ใช่มันเปลี่ยนแล้ว เพราะ กษัตริย์ที่ทรงพระเยาว์อ่ะสามพระองค์อ่ะนะฮะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าความสูญเสียของประเทศนะครับเพราะว่ารัชกาลที่เก้าเราก็สูญเสียแผ่นดินนะ สูญเสียเขาพระวิหารให้กับเขมรไอ้กัมพูชาน่ะเสียอนุฟองอ่ะเห็นไหมเนี่ย แต่ตอนนี้ ไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้เป็นรัชกาลที่สิบครับพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ พระชนษานี่อายุเท่าไหร่หกสิบกว่าไปแล้วนะครับนะฮะหกสิบกว่าไปแล้วฉะนั้น มันก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนแล้วครับนะฮะสถาบันนี้เปลี่ยนแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่พยายามแล้วปัญหาก็คือว่าวันที่สิบสี่ตุลาสองห้า หกสามเนี่ย ตรงกับวันพุธนะครับตรงกับวันพุธ ดาวพฤหัส เป็นเกษตรครับมีดาวเสาร์อยู่ด้วยพลูโตอยู่ด้วยแต่ราหูไม่เล็งครับเพิ่งย้ายมาสิบสิบกันยาครับนะ เหตุการณ์เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับอยู่กับจันทร์พุธนะครับอยู่ในราศีกันครับนะฉะนั้น เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับวันที่สิบสี่ตุลานี้ครับอย่าไปตกใจมาไม่ถึงล้านแล้วครับนะ อ่ะพูดนะฮะวันนี้ไม่กลัวทัวร์ลงครับเพียงแต่ว่าวิเคราะห์ให้ฟังว่าการจะทำงานใหญ่นะฮะอันนี้ต้องต้องบอกนะ เพราะว่า ทุกครั้งเนี่ยมันจะมีหนึ่งการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สิบสี่ ตุลาสองห้าหนึ่งหกนะครับมันมีเหตุล่วงหน้าก่อนแล้วครับ ที่รัฐบาลนะฮะ จับนักศึกษานักการเมืองที่เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ล่วงหน้าเดือนมิถุนายนครับสิบสามคน เลขสิบสามมันเลขอาถรรพ์นะครับตรงนั้นแหละชัดเลย นะตอนนี้มันไม่มีฮะไม่มีเขาจับแล้วก็ปล่อย <laughs> จับแล้วก็ปล่อยนะมันหลายเรื่องนะฮะ แล้ว ยุคนี้ก็มีการเมืองเกี่ยวข้องนะ นะก็มีผู้ชื่อได้ไหมเนี่ยน่าจะได้นะเพราะข่าวต่างๆก็ลงไปแล้วทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งโซเชียลนะครับคือธนาธรกับปิยบุตรนะ อยู่เบื้องหลังก็ว่ากันเถอะนะก็ไม่อยู่เบื้องหลังเขาก็อยู่หน้าเขาก็ออกตลอดนะเขาก็บอกตรงๆนะก็เพียงแต่ว่า นักศึกษาต่างๆครับและเยาวชนเด็กนักเรียนนะที่ออกมาอยู่หน้านะครับนะตรงนี้ต่างหากดังนั้น ผมว่านะ มันคงไม่ได้ผลนะ ต้องเปลี่ยนมุกใหม่นะต้องหาใหม่แล้ว ก็ถึงบอกว่าแล้วเพราะอะไรครับ สมัยนั้นนะมันมีประชาธิปัตย์ร่วมด้วย นะตอนแรกมีประชาธิปัตย์ร่วมด้วยนะครับประชาธิปัตย์ธาตุดินกับธาตุน้ำไม่ถูกกับดวงเมืองเป็นอรินะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับนี่สีส้มธาตุไฟมันเสริมมันดวงเมืองอะ มันไม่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 หักล้างกันนะครับเนี่ย มันต้องศึกษาหลายๆมุมหลายๆด้านนะครับก็เอามาคุยกันอย่างน้อยนะครับเราประชาชนคนทำมาหากินนะครับก็อย่าไปตกอกตกใจว่าเออจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะฮะรัฐบาลก็รู้สึกจะตื่นตระหนกกลัวเหลือเกินมันไม่ใช่ครับนะเหตุการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนแล้วครับมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วโดยเฉพาะนะครับนะที่สถาบันเนี่ย ถูกเรียกว่าถูกโจมตีอยู่เรื่อยอะไรนะครับมันเกิดจากดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์มาอยู่ในราศีธนูนี่แหละมันจะยกแล้ว อยู่มาสองปีกว่าเนี่ยจะยกแล้วครับปลายปีเนี่ยแล้วก็จะหายแล้ว นะฮะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับนะผมไม่กล้าทำนายครับนะ <laughs> ดังนั้นผู้ที่ชอบ เรียกชอบสร้างสถานการณ์หรือชอบออกหน้ามาเป็นฮีโร่นะต้องระวังนะ อ่า คือเห็นดาวแล้วมันพูดไปแล้วมันก็อาจจะการเป็นการอะไร เอ่อเป็นการไปไป ทำให้เขา เกิดความคือการจะออกศึกนี่มันทำให้หวั่นไหวไม่ได้ มันต้องฮึกเหิม <laughs> ฮึกเหิมนะ จะเหิมแค่ไหนก็ไม่รู้นะก็เพียงแต่บอกว่าเนี่ย ถ้ารู้ดวงเมืองแล้วมันเหตุการณ์สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วครับ โรคมันก็เปลี่ยนแล้วนะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับยุค New Normal แล้วครับ ต้องใช้ วิถีใหม่ครับนะ นะผมว่าเนี่ยที่ทำใช้อยู่นะฮะใช้พวก โซเชียลเนี่ยนะครับอันนี้ถูกต้องเลยมันเป็นยุคใหม่ไงเปลี่ยนใหม่แล้วครับนะแต่ถ้าใช้แบบเนี้ยแบบ สิบสี่ ตุลาเดิมนะครับเอาม็อบมาก่อนะฮะ ที่ถนนราชดำเนินประชาธิปไตยนะฮะ หนึ่งล้านนี่นะครับนะ มันหมดแล้ว หมดแล้วครับหมดสมัยนะฮะหมดสมัยคือถ้า ยุคนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่นะ คิดใหม่ทำใหม่ เพราะว่าถ้าย้อนหลังไปเมื่อสองสองห้าหนึ่งหกนะ สิบสี่ ตุลาเนี่ยสี่สิบแปดปีแล้วมั้ง สี่สิบแปดปีนะฮะ หกลบสิบสาม หกลบสิบ แปดน่าจะแปดนะหกสิบสาม เจ็ดสินะ สี่สิบเจ็ดปีประมาณนั้นนะ ผมว่าเนี่ยธนาธรยังไม่เกิดปิยบุตรยังไม่เกิดนะ ยังไม่เกิดนะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ยุคนั้นเป็นยังไงนะครับนะนะอันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเป็นก็เรียกเป็นข้อเตือนใจแต่นี้ก็อย่าลืมครับวันนี้บอกกันสักนิดนะ สำหรับผู้ที่จะร่วมสร้างนะฮะธรรมสถานผมเนี่ยผมก็พยายามจะแก้แก้แก้ดวงเมืองนะอันนี้นะฮะ ก็ก็เลยค่อยคุยกันหลัง วันนี้ขอขอบคุณกันนะครับ คุณจัวอุทัยโปรดิว โอนมาทำบุญนะแผ่นหินหยกขาวเพื่อสร้างพระ โพธิสัตว์กวนอิมนะครับแผ่นละห้าร้อยบาท สี่แผ่นครับรวม สองพัน บาท อุทิศให้กับแม่จือเองนะครับแซ่เฮงครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนะก็ก็ดีนะครับเราต้องรู้จักนะฮะ สร้างอะไรเถอะมันเป็นประโยชน์อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เห็นนะครับเห็นภาพไหมฮะ ผมไม่เห็นแล้วครับนะ ใหญ่มากใหญ่มากครับก็ คิดว่าน่าจะจะได้นะถ้าคิดว่าบารมีวาสนาผมถึงนะได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนะ ก็ต้องอาศัย ท่านผู้ชมนะครับนะมาร่วมกันนะฮะ ครับวันนี้ก็มีสวัสดีมาคุณจุ๊บคุณธนัทพร คุณไตรสิทธิ์คุณณภัทรคุณประพลคุณมานพคุณสุภักษรคุณธัญญาแล้วก็ คุณเริ่มมี สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ครบรอบวันเสียชีวิต คุณลุงมิตรชัยบัญชาครับใช่ครับ ฝากแฟนรายการทำบุญ ให้คุณลุงด้วยนะครับโอ้นี่ใช่เลยใช่เลยนะครับ แล้วคุณธีรสัน ธีรศิลป์ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ จังหวัดนี้ดาวอะไร
คุมคุมจังหวัดครับ
คุม คุมจังหวัดเหรอครับ รู้สึกว่าประจวบเคยบอกไปแล้วนะ
แอดแอดแอดมินบอกสู
มัตยูมัตยูครับมัตยูครับนะมัตยูครับนะฮะ แล้วก็ คุณอะไรนะ
เอมเบอร์
เอเอมเมอร์เอมเมอร์ แล้วถ้าผู้นำ ปากเอ้า พูดได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะคุณใช้คำหยาบไปหน่อยผมจะเดี๋ยวจะโดนไปด้วย มันเป็นอาถรรพ์ด้านไหนครับหรือเป็น สันดานเขาเอง <laughs> อังคารครับ ปากนี่นะฮะ <laughs> เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอาถรรพ์ละเนี่ยอาถรรพ์ละ อยู่ๆพอผมถามเนี่ย มันมีเหตุการณ์ขึ้นมาก็หมายถึงว่าน้ำมูกออกมาเลยครับแสดงว่าอย่าพูด <laughs> ให้ระวังปากเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรเป็นการเตือนนะธรรมชาติเขาบอกเองนะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนะเอาว่าไงแอดมิน
คุณทิติพันธ์สวัสดีครับ คุณวีรวรรณสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณพิชิตชัยสวัสดีครับ คุณทวินยินดีในบุญครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีเช้านี้ครับท่านเก่งกาจจงใจพระ
ครับ
การอาหารการเมืองไทย บิ๊กแดงทหารเขียว ใช้เลิกเข้าวัด วันที่แปดเช้านี้แปดจะกรุณาหรือไม่ ยังไม่อาจคาดเดาได้ ของแตกซ่อมต้องใช้เงิน
ครับ
เทคนิคเงินยังไม่มี
ครับ
คุณรุจิการ สวัสดีค่ะอาจารย์และแอดมิน
ครับ
เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่เราสูญเสียในหลวงรสี่ รห้า และรเก้า
ครับ
เราคนไทยจึงควรทำบุญอุทิศให้กับบูรพกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์
ถูกต้อง
ที่ปกครองบ้านเมือง
ครับ
ให้ราษฎรมีอยู่มีกิน
ครับ
บนผืนแผ่นดินไทย
ครับ
จนถึงปัจจุบันนะคะ
ครับผมว่าเอ่อที่ทั้งท่านเอ่ออดีตอตรนะกับอดีตผบทบนะฮะที่ท่านสองท่านไปบวชในเดือนนี้น่าจะมีส่วนนี้เหมือนกันนะครับนะครับ
คุณทอสสวัสดีครับ
ครับ
คุณนิธินันท์สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณนรสิงห์ สวัสดีครับอาจารย์ จะมีเหตุร้ายอะไรบ้างในช่วงนี้ครับ
ครับ ก็มีสองอย่างนะครับภัยธรรมชาติกับโรคระบาดเนี่ยครับ
คุณจิรพัฒน์สวัสดีครับคุณครูแอดมินเพจ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย
ครับ
สมเสร็จสมประสงค์ครับ
ครับผม
คุณจุ๊บครบรอบมิตรเสียชีวิต
ครับคือมิตรนี่นะฮะก็เล่นหนังกับผมครับเรื่องสุดท้ายมนต์รักลูกทุ่งกันนะฮะที่เล่นคู่กับแกแล้วแกก็เสียในปีนั้นแหละครับปีสองห้าหนึ่งสามนะฮะวันที่แปดครับถ้าจะคุยเรื่องวิทยายาวครับนะก็คือนิดเดียวมันมีเรื่องนิดเดียวแล้วครับเรื่องระหว่างเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีพระเอกอันดับหนึ่งของประเทศนะตอนนั้นก็เราก็ยังไม่ไม่ไม่พาปีถึงใครนะเอาไปคุยกันวันหลังวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับสวัสดีครับ